หลวงตาท่านจะเป็นคนที่ปัญญาแยบคายมากหลวงตาท่านจะมองข้ามช็อตทีละสี่ห้าช็อตนู่น ตามที่ครูบาสังเกตนะบางทีท่านสอนลูกศิษย์ลูกหาท่านจะทำให้ดูแต่การเทศนาว่าการขององค์หลวงตาเนี่ยท่านก็พูดไปตามเหตุพูดเหมือนขัดแย้งแต่ท่านก็ดูเจตนาถ้าเจตนาไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนคนอื่นนะแล้วมันจะไปทำร้ายคนอื่นได้ยังไงทีนี้ ท่านบอกครูบาเลยอย่าไปฝากใจไว้กับใครต่อให้รวยแค่ไหนก็ตามเศรษฐีมันก็มีอารมณ์เหมือนกันคนจนก็มีอารมณ์เหมือนกันคนสวยคนหล่อยากดีมีจนอารมณ์ตัวเดียวกันทีนี้อย่างยกตัวอย่างคนที่มีเงินเนี่ยพวกเศรษฐีทั้งหลายเนี่ยเศรษฐีที่ขาดศีลขาดธรรมเนี่ย เราไม่ได้ตำหนิเศรษฐีนะหรือไม่ได้ตำหนิคนที่มีเงินนะไม่ได้ตำหนิคนยากคนจนนะคนทำมาหากินหาเช้ากินค่ำเราไม่ได้ตำหนินะเราพูดถึงเรื่องอารมณ์ สมัยพุทธกาลก็อารมณ์ตัวเดียวกันยิ่งทุกวันนี้อารมณ์มันยิ่งรุนแรงขึ้นมาเพราะเราเกิดมาหลายภพหลายชาติแล้ว สิ่งที่หลวงตาท่านบอกครู